สามพันหกสิบ บาทนะครับ จากร้าน CFF Thailand สนับสนุนให้มีรีวิวนี้ขอบคุณร้าน CFF Thailand มากนะครับ ราคาเป็นตัวเลข ลิงก์สั่งซื้อ สเปคไฟฉายอยู่ใต้คลิป อ่านเพิ่มเติมได้เลย ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งคือ สามพันหกสิบ บาทนะครับ สามศูนย์หกศูนย์ ไทยบาทนะครับ นี่คือไฟฉายจาก ยี่ห้อหรือแบรนด์ ReyLight นะครับ ชื่อรุ่นคือ Pineapple Mini นะครับ Pineapple คือสับปะรดนั่นเอง สับปะรดลูกเล็กนะครับ Variant ของเขาคือ ที ไอ คือ Titanium Stonewash นะครับ แล้วก็ลายเป็น seigaiha ใน seigaiha นะครับ Nichia ห้าหนึ่งเก้า Alpha สี่พัน เค ตัวนี้เป็นแสงส้ม แสงอุ่นนะครับ Warm Light ใช้ แอล อี ดี จากบริษัท Nichia ของญี่ปุ่นนะครับ รหัสคือ ห้าหนึ่งเก้า Alpha มาเป็นตลับพลาสติกแบบนี้นะครับ ราคาอีกครั้งหนึ่ง สามพันหกสิบ บาท สามศูนย์หกศูนย์ นะ ใครถามราคาผมแสดงว่าไม่ได้กดดูเลยนะครับ ในนี้จะมีอะไหล่มาให้จะเป็น O-ring สีดำคู่หนึ่ง ห่วงนะครับสำหรับห้อยอะไรสักอย่างนะครับ เป็นเหมือนเป็นตัวรอง อ่า น่าจะเป็นตัวรองไอ้คลิปหรือว่าอะไรนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการจะใส่คลิปมั้ง เป็นห่วงสเตนเลสนะครับ ตันๆแบบนี้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เป็นภาษาจีนหรืออะไรไม่รู้ ตัวอักขระโบราณอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวไฟฉายมาในซอง blister นะครับ กันกระแทก ซึ่งลายตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นลายคลื่นนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า seigaiha นะครับ seigaiha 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 นะครับ เป็นลายคลื่น สวย สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราลองมาดูมิติกันของเขาก่อนนะครับ แต่จริงๆรายละเอียดสเปคอ่านใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ผมจะลองวัดให้ดู ความยาว สามจุดห้า นิ้ว เก้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม นี่เพิ่งเข้านะ ของเพิ่งเข้าไม่นาน รวมแบตเลยนะครับ ทั้งหมดเลย น้ำหนักทั้งหมดเลยอยู่ที่ สามสิบเก้า กรัม สี่สิบ กรัมปัดขึ้นแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเศษๆอย่างนี้ผมชอบปัดขึ้นนะ จะได้แบบไม่มโนว่ามันเบานะครับ ตัวโครงสร้างของไฟฉายเนี่ยผลิตด้วยโลหะอลลอยนะครับ ประเภทไทเทเนียมนะครับ ซึ่งเป็นเกรดอะไรเนี่ยผมไม่ทราบ แต่ข้อมูลข้างใต้คลิปเนี่ยถ้ามันมีนะครับจากผู้ผลิตเดี๋ยวผมจะให้ไว้ แต่ถ้าไม่ทราบผมคงต้องแจ้งว่าเป็นไทเทเนียมอลลอยเฉยๆนะครับส่วนของหัวไฟฉายจะมี แอล อี ดี อยู่ข้างในพร้อมกับกระจกแก้วป้องกันการขีดข่วนกันฝุ่นกันน้ำนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะกันน้ำได้อย่างน้อยเนี่ย ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ หรือ ไอ พี เอ็กซ์ เอท นะครับ อย่างน้อยแน่ๆนะครับ คือล้างน้ำได้เลยตากฝนได้เลยนะครับ โดนน้ำได้สบายไม่ต้องกลัวเสียเลยนะครับ ในกรณีที่ปิดฝาสนิท O-ring ปกติ ส่วนเลนส์นะครับ เป็นเลนส์กระจกแก้ว temper นะครับ มีความใสมากเลยเหมือนแทบจะไม่มีกระจกเลยนะครับ โคมสะท้อนภายในเป็นโคมสะท้อนผิวส้มนะครับ ซึ่งก็จะให้แสงที่มีการกระจายตัวได้ดี แอล อี ดี ภายในจะเป็น แอล อี ดี ของบริษัทนิเชียของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ใช้ แอล อี ดี รุ่นที่ชื่อว่า ห้าหนึ่งเก้า Alpha นะ ห้าหนึ่งเก้า Alpha ห้าหนึ่งเก้า เอ นะครับ ตัวนี้จะให้แสงอุ่นส้มนะครับ ในอุณหภูมิสีที่ สี่พัน เคลวิน ก็คือเป็นแสง orange เลย อุ่นๆ ส้มๆ เลยนะครับ ก็สบายตาดี ส่วนหัวก็จะมีการ crown ด้านในมา แล้วก็มีการทำลายกันลื่นนะครับ พร้อมกับผิวเป็น stonewash ซึ่งสวยมากๆเลยนะครับในตัวนี้ มีลายที่ด้ามนะครับ เป็นลายคลื่นนะครับ เป็นลายเหมือนเกล็ดเหมือนคลื่นนะครับ ซึ่งก็สวยงามดีนะครับ ยิ่งเป็นตัวที่ยาวกว่านี้ยิ่งสวยเลยนะครับ โดยลายนี้เขาเรียกว่า seigaiha S E I G A I H A นะ seigaiha seigaiha นะครับ ก็เป็นลายที่เกิดขึ้นบริเวณผิวนะครับ ที่เขาสกู๊ปมานะครับ เหมือนกับใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำขึ้นมาสวยนะ แล้วก็ทำ stonewash อีกทีหนึ่ง ส่วนท้ายจะมีคลิป stainless steel นะครับ สามารถจะถอดออกได้ แล้วก็ใส่แหวนตะเกียที่เขาให้มาเข้าไปแทนในกรณีที่เราไม่ต้องการจะใช้คลิปนะครับ แต่ผมแนะนำว่าติดไว้ก็ดีนะ เป็นคลิปแบบ bezel down นะครับ แน่นมากเลย สวิตช์ท้ายเป็นสวิตช์โลหะเหมือนกันนะครับ ด้านนอกแล้วจะมีขอบขึ้นมาบังขอบสวิตช์ด้วย เราสามารถที่จะวางตัวไฟฉาย stand แบบนี้ได้ การกลิ้งก็ทำได้เพราะว่าตัวของคลิปมันช่วยเบรกไว้ไม่ให้มันกลิ้งนะครับ แล้วขนาดของไฟฉายก็ถือว่าเล็กมากเลย การเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แนะนำให้หมุนทางหัวดีกว่านะครับ ทางท้ายบางทีมันจะไปยุ่งกับสวิตช์อาจจะ service แล้วสวิตช์อาจจะไม่แน่นอะไรเงี้ย แต่ไหนๆก็หมุนแล้วนะลองดู เราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นปุ่มยางบูทอยู่ข้างในนะครับ แล้วเป็นปุ่มโลหะอยู่ข้างนอก ซึ่งกันน้ำแล้วตัวขอบของตัวสวิตช์เองก็จะมี ทองเหลืองล้อมรอบอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาออกอย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่เอา แล้วเราก็ใช้แหวนสเตนเลสตะกี้ที่เขาให้มาเนี่ย ใส่เข้าไปแทนนะครับ แต่ผมว่า ใส่คลิปไว้อะดีสุดแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มี O-ring อะไรแล้วนะครับ เพราะเขาใช้บูทยางบล็อกไว้ก็ ดันตัวคลิปลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำบูทยาง กับตัวฝานะครับ โดยการใส่คือกดตัวคลิปให้ให้ลงแบบนี้นะครับ เราค่อยๆหมุนเข้าไป อย่า force มันโดยการไม่กดคลิปลงไปนะ เพราะว่ามันจะขบกันแล้วมันจะไม่สนิทนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยให้เปลี่ยนด้านหน้า แล้วผมแนะนำให้ เอาแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานก็คือที่เขาให้มาเป็น Reylight ลิเธียมไอออนนะครับ หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ สามจุด อ่า สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อ สามจุดเจ็ด โวลต์ หัวนูนใหญ่นะครับ มี O-ring ป้องกันน้ำแล้วเกลียวเป็นไทเทเนียมนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้งานดูแล้วกันนะครับ แต่ไปดูแสงกันก่อนไหม แสงมันจะเป็นแสงกระจายกระจายอุ่นๆนะครับ มีบอร์ดป้องกันแบบนี้ ใช้งานก็ ขันหัวกลับเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูแสงกันว่าเป็นยังไงครับผม Reylight Mini Pineapple ก็แสงก็จะประมาณนี้นะ กระจายกระจายหน่อยนะครับ แสงส้มๆเลย ผมปรับระดับเบาสุดเลยนะครับ จะเห็นแค่นี้ใกล้ๆ เบามากนะครับ แล้วก็ระดับแสงแรงขึ้นมา แรงขึ้นมาอีก แล้วก็แรงสุดนะครับ เท่าที่มี น่าจะประมาณ สามร้อย กว่าลูเมนส์นะครับ ที่แบตเตอรี่ สอง เอ นะครับผม นี่น่าจะเป็นแสงระดับที่เบาสุด แรงขึ้นมาอีก แรงขึ้นมาอีก แล้วก็แรงสุดครับผม กระจายประมาณนี้เนาะ ไปดูรีวิวกันต่อครับผม ไฟฉายเนี่ยนอกจากจะรองรับแบตเตอรี่ที่แถมมาแบบ สามจุดเจ็ด ถึง สี่จุดสอง โวลต์แล้วเนี่ย ตัวนี้เขายังรองรับแบตเตอรี่ alkaline หรือแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ที่มีแรงดันต่ำด้วยนะครับ อย่างเช่น หนึ่งจุดสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า โวลต์ นะครับ ไปจนถึง สี่จุดสอง เลย แต่ตัวนี้คือแถมแบตที่แถมมาให้เขาระบุว่าเป็น สามจุดเจ็ด เนาะ ใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า จนถึง สามจุดสี่ สามจุดเจ็ด แล้วก็ สี่จุดสอง เลยนะครับ แต่แรงดันโวลต์ต่ำ แสงสว่างสูงสุดก็จะต่ำลงด้วย ส่วนรายละเอียดแสง runtime เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปถ้าผมมีข้อมูล การเปิดใช้งานคลิกสวิตช์ลงไปสุดนะครับ แล้วปล่อยสวิตช์ไฟจะติดขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วปรับความสว่างก็คือ tap สวิตช์ลงไปครึ่งเดียวแล้วปล่อยนะครับ ก็จะสว่างขึ้น สว่างขึ้น สว่างขึ้น โดยจะมีแสงสว่างให้ใช้ทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกันนะครับ ใน Reset Default โรงงานนะครับ ตามนี้เลย Low Mid High นะครับ แล้วก็ Max นะครับ ความสว่างน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนั้นไหม ไม่รู้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนั้นแหละคิดว่านะ จากการดูด้วยตานะครับ แล้วก็ถ้าลองดับไฟดูพี่ๆจะเห็นว่าแสงระดับต่ำสุดของเขาก็จะนวลๆนะครับ แล้วก็แรงขึ้นมาก็จะแรงขึ้นมาทันที แล้วก็แรงขึ้นไปอีก แล้วก็แรงสุดนะครับ นี่คือต่ำสุด ระดับที่สอง ระดับที่สาม ระดับที่สี่นะครับ กว้างเลย แรงกว่าแฟลชมือถือแน่นอน หัวมี gasket สีเขียวด้วยนะครับ เวลาปิดแล้วจะมี gasket ทั้งบริเวณขอบกระจก แล้วเป็น gasket ข้างใน ถ้าผมลองซูมให้พี่ๆดูพี่ๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีความเขียวอยู่ ซึ่งสวยนะนะครับ Reylight ก็ทำแบบนี้มาเป็นกิมมิคน่ารักดี ตรงปุ่มเนี่ยจะมีช่องสำหรับฝังทริเดียมนะครับ หนึ่งแท่งไว้ด้วยนะ สอดเข้าไปแล้วใช้อีพ็อกซี่อัดเข้าไปอีกทีนะ ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้ให้มานะครับ ส่วนการ setup อย่างอื่นอย่างเช่นโหมดพิเศษนะครับ หรือเป็นการปรับเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆเนี่ย คือเปิดไฟขึ้นมาก่อน ตรงนี้จะสังเกตดูว่าผมเปิดระดับแสงสูงนะครับ แต่ถ้าผมปิดไปเนี่ย เปิดมาใหม่แสงจะเริ่มที่ต่ำเสมอเลย คราวนี้ผมอยากจะยกเลิกระบบนี้ คืออยากจะให้มีเมมบ้างทำยังไง ก็เปิดไฟขึ้นมา แล้วกดแปดคลิกนะครับ ขึ้นไป tap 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 แปดครั้งนะครับ ไม่ใช่คลิกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จนกว่าไฟมันจะเต้นนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็เต้น สองครั้งแล้วก็เต้น พอสามครั้งเต้นแล้วกดตัดไฟนะ หนึ่ง สอง สาม เต้นปุ๊บตัดเลย คลิกปิดเลยนะครับ หรือว่าตัดเลย คราวนี้ผมจะลองดูว่า สาม สามระดับนี้นะครับ ผมปรับระดับแรงขึ้นแล้วเนาะ ถ้าปิด ปิดแล้วเปิดมาใหม่ ถ้าผมทำสำเร็จ มันจะมีเมมจำอยู่แสงล่าสุด แต่ถ้าไม่สำเร็จมันก็จะกลับไปเบาอีกนะครับ ปิด เปิดมาใหม่ ไม่สำเร็จฮะ เอาใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง เต้น หนึ่ง สอง ตัดนะครับ อ่ะ ลองดู สำเร็จไหม เปิดระดับสูงนะครับ อ่า สำเร็จแล้วนะครับ ก็คือวิธีเซตคือเปิดไฟขึ้นมาก่อน แล้วกด tap ลงไปครึ่งเดียว แปดถึงเก้า ครั้ง แล้วยกนิ้วออก ไฟมันจะ blink แล้วก็เต้นรืด blink blink เต้นรืด แล้วก็ blink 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 เต้นรืดนะครับ ครั้งที่สามให้กดตัดไฟ มันจะเป็นการปิด Ultra Low แล้วก็เป็นการเปิด Memory นะครับ แล้วจะมีสี่ blink ห้า blink ก็เป็น Factory Reset ยู ไอ ซับซ้อน ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่พวกนี้ผมอาจจะให้ไว้ใต้คลิป ท่านยังไงก็ลองเข้าไปดู ตัว body ไม่มี marking ยี่ห้ออะไรเลยนะครับ เป็นแบบเนี้ย เป็นกึ่งๆไฟฉาย custom ซึ่งสวยมากนะ ผมชอบมาก แล้วคิดว่าอนาคตน่าจะมีเวอร์ชันที่เป็น bronze นะครับ เป็น brass เป็น copper มาด้วยนะ ถ้ามันทานิดนี่คือโคตรสวยเลยนะครับ นี่คือไฟฉายนะครับ จาก Reylight นะครับ รุ่น Pineapple Mini นะครับ ราคานะครับ stonewashed seigaiha นะครับ ราคา สามพันหกสิบ บาท สามพันหกสิบ นะครับ พร้อมแบตเตอรี่ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณร้าน CFF Thailand ที่สนับสนุนให้มีรีวิวนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม HEBI RAIDEN out ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist อ่า Mix Brand ได้นะครับ แล้วเจอกันครับผม